นะคะ ก็เรียกได้ว่าเปิดเรื่องมาเจอเชลก่อนแน่นอนนะคะ
วิ
เออเป็นตัวเปิดอะไรอย่างนี้เห
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รอ
ตอนหนึ่งก็มีเชลแล้วค่ะ นี่นะคะ
เออ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่มาสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ละกันค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าถ้าไม่มีตัวละครเชลเนี่ย บริษัทนี้ไม่มีงานนะคะ
หรอสำคัญเลยสำหรับของเรา
สำคัญเป็นถือว่าเราสำคัญตัวเองไว้ก่อนค่ะ
เหรอ spoil หน่อยมันจะเป็นประมาณไหนที่เราเข้ามาเปิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ต้องบอกว่าเราเหมือนแบบมีความทุกข์ในใจ
หนูรู้
มา
เออ
แล้ว
ทำไมรู้อ่ะ
อ๋ออ่ะงั้น
แต่ไม่ได้เจอกันเลยนะคะตอนเล่นในเรื่องไม่เจอกันเลยค่ะ
อุ้ยหนูไม่รู้เลย
แต่ว่าก็เหมือนแบบมีความทุกข์ในใจ แล้วก็มาให้แบบปรึกษาเพื่อน ซึ่งในเรื่องของเราเพื่อนก็คือพัชพลอยค่ะ
อืม
ก็อ่ะเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวมาช่วยอะไรแบบนี้
เล่นยากไหมมิเชลกับ comedy อะไรอย่างเงี้ยนะเนาะมันยากนะ
จริง ๆเรื่องนี้มันยากเพราะว่าตัวละครเยอะค่ะ แล้วมันเหมือนแบบว่ามันต้องเล่นกันหลายคนใช่ค่ะแล้วก็ใช้เวลาต่อซีนค่อนข้างนานเพราะว่าเขารับหลายคนมากๆค่ะ
อ๋อ เออ
แต่เชื่อว่าสนุก อันนี้รับเราเข้า
อ่ะมาดามของเราคุณที่ยังไงครับของเราบทแน่นอนแหละเป็นแม่บ้านเปิด
ค่ะ คือเราก็เป็น feel แบบว่าเหมือนเป็นตัวสแกนอะใครจะเข้าออกบริษัทคือเราเห็นหมด
อ๋อเหรอ อ๋ออุ้ยเหมือนตัวจริงอยู่ค่ะชอบสแกน
ใช่เป็นอาหาร
ค่ะ อ่า
ค่ะเป็น feel แบบว่าส่วนมากจะไม่ค่อยพูดกับใครแต่จะชอบไปฟังคนอื่นพูด
อืม อ๋อเหรอ
เหมือนว่าเราอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อตัวละคร
แต่ comedy คือเราได้อยู่แล้วเนาะมาดาม เราถนัดเลยเรา
ไม่
นั่นแหละ
มาแบบ entertain
ถามว่าถนัด comedy ไหมจริงๆอ่ะ ก็ไม่ค่อยถนัดค่ะเพราะว่าเราขายสวยก็คือขายสวยอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ด้วย
ขายสวยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมันตลกเองค่ะ
ค่ะ
เออ
อ๋อค่ะ
แล้วในเรื่องเราเข้าฉากกับใครอะไรมากที่สุดอ่ะ
อืม
ก็จะเข้ากับ พี่ชากับพี่อิงฟ้า
คือประกบเลยเหรอเรื่องนี้
อ๋อ
เราไม่ได้ไปกบเรายืนเฉยๆเขาเดินผ่านค่ะ
ประกบ อ๋อ โอเค
เออ
ก็ถือว่านับ
ค่ะนับว่าประกบ
ก็คือ อันนี้เป็นหลัก
ค่ะ
ส่วนมากก็คือได้เจอบ่อยมากเพราะว่าเขาเป็นบอสเรา
อ๋
อ่า
ใช่
อ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จริงเขาบอกว่ามาดามจะมาเป็นตัวแบบแย่งซีนของคนอื่นอะไรอย่างนี้จริงไหม
อุ้ยอ่ะคุณแย่งซีนไหมคะ
ในเรื่องเนี้ยเธอต้องมาแย่งซีน
จริงค่ะเพราะว่าชุดเราก็แหวกอยู่ละ
อุ้ย
อ๋
แหวกอะไรลูก
สีก็ไม่เหมือนคนอื่น
อ
อ๋อ
อ๋อ แล้วเราก็มี prop ด้วย
ดูดิ ค่ะ
เรามีทั้งไม้ม็อบถูพื้น
อ่า
เออ
และผ้าเช็ดกระจก
อันนี้เนี่ย inspiration ของ character เนี้ยมาจากไหนที่แม่อยากรู้
แอร์โฮสเตสค่ะ
แอร์โฮสเตส
ใช
เออเพราะแต่
ค่ะ
่เราอยากเป็นแอร์
เออ
ค่ะอ๋อ
แต่เราอยากทำงานบนพื้นดิน
อ๋อไม่อยากอยู่ภาคข้างบนไม่เอา
<laughs> ใช
เออ
ค่ะอ๋อ
่
อันนี้ถือว่าแบบเราแบบโอเคแล้วไหมแบบว่าสำเร็จในขั้นหนึ่งในการที่มา
ใช่ค่ะ
อืม
เล่นละครเล่นซีรีส์เล่นซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยความ
โอเคมากๆสนุกค่ะ
ความฝันเออ เนาะ
สนุกมาก ใช่เพราะว่าเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว energy ถ้าวันไหนรู้สึกง่วงมากก็บอกกับตัวเองว่า ฉันอยากเป็นดาราก็
อ๋
เอา
จบก็ ตาสว่างเลยค่ะ
อ
เออตอนนี้ก็ถือว่าโอเคยังมิเชลเขาได้ยังเป็นดาราท่านหนึ่ง
อ๋อมีแรง ค่ะสนุกอยากเป็นนักร้องค่ะบอกเขาทุกวันให้แต่งเพลงให้ค่ะใช่ค่ะบอกพี่ๆสื่อเลยนะคะว่าเดี๋ยวอามชุติมาจะปั้นมิเชลเป็นนักร้องค่ะ
อ๋อ สลับกัน เออ อื
ใช
ม่
ค่ะจริงๆค่ะ
ไม่จริงค่ะ
เรื่องจริงค่ะเขากำลังแต่งเพลงให้อยู่ค่ะ
จะสลับกันเออ
ใช่ค่ะเขาอยากเป็นนักแสดงนี่อยากเป็นนักร้องค่ะ
เออเรื่องนี้พอมันมีพี่อิงฟ้าชาลอตมาแบบเดินเรื่องเรายังไงบ้างหลายคนแบบว่าเออมาตั้งแต่แบบกระแสดีตั้งแต่แบบยังไม่ได้
อืม
ถ่ายไม่ได้ on อะไรกันเลย
ก็ฟินเลยค่ะ
อะไรนะ
ค่ะ
คืออยู่ในกองแล้วก็มองคู่นั้นทีคู่นี้ทีแบบเออชื่นใจ
เออ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งเราก็แบบได้เห็น moment ต่างๆในกองก็รู้สึกแบบ
ค่ะ
happy รู้สึกแบบอุ๊ยอยากให้แบบแฟนๆได้เห็นจังเลย
อ่า
นี่ขนาดเราก็ถ่ายด้วยนะ เรายังฟินขนาดเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่มาดามอยากจะไปสิงร่างพี่อิงฟ้าไหมร่างครอบครัว
อ่า
อยากไปสิงไหม ก็อยากนะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะหนูไม่ใช่
<laughs>
อะไร
ผีค่ะ
อะไรเนี่ย
แค่อยากตีสนิทเฉยๆ
อยากไปอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เออ่
ใช
เคยเล่นมาไหมเหมือนเคยรับเชิญอะไรไหมมาดามมีไหม
เคยเล่นไหมลูก
อะไรนะคะ
เคยรับเชิญอะไรไหม
เคยผ่านซิทคอมไหมเคยเล่น
ซิทคอมใช่ไหมคะ
เออซิทคอม
<laughs> เคยมีค่ะ
เออ
เคยมี
เคยมีเหรอ
ใช่
ค่ะ
อ๋อเรื่อง นานมากแล้ว
อันนี้นานมาก
หนูขอย้อนกลับไปเมื่อ
นานมากแล้ว
12 ปีที่แล้ว <laughs> โอ้ยนานไปนานไป
นานไป
ก็จะมีบ้างค่ะ เรื่องแบบฮักเถิดเทิงจะเป็น feeling ของนักร้อง
อ๋อ ก็ยังอยู่ในหมวดนักร้อง
ก็เลยใช่ก็เลยแบบไม่อันนั้นก็คือไม่ได้ท้าทายมาก
อื
เพราะเป็นนักร้องที่มีปัญหาในค่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ใช่
โอเค
อ๋ออ๋อ
ใช่ก็เลยแบบอ๋อมันจะตลกไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออแล้วพอเรื่องนี้มันมีแบบนักแสดงแบบเยอะมากเลยของวีแกนเนี้ยเรายังไงบ้างแบบบรรยากาศมันเป็นยังไง
ใช่ ค่ะ ค่ะ โอ้ยบรรยากาศก็เหมือน
วุ่นวายสนุก
เหมือนเข้ากองเนาะ
เข้ากองประกวด
จริง
เสียงชงเชงชงเชงแต่ว่าใน
เออ
part ของการตั้งใจ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออ
จริง
นี่คือความเป็นมืออาชีพ
ค่ะ
professional
อ่าเรา
เราไม่
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้เข้า
อ๋อ
ใช่เรานั่งดู
อ๋อ
แล้วเราจะได้เห็นเพลงของมาดามไหมมีการร้องเพลงเห็นอะไรไหมหลัง
เออเออเออ
มีค่ะมีค่ะ
จากนี้ไหม มีไหม
มีค่ะมีค่ะ
เพลงประกอบเหรอ
ไม่ได้เป็นเพลงประกอบเราเอาเพลงเราอะ
ไม่ประกอบค่ะ เพลงหลักเลย
แล้วเอาเขาไป
เข้าไป
เออ
คือไม่ได้มีบท ไม่ได้มีบทเพลง
ค่ะ
เป็นช่วงเป็นนี้เลยเหรอ
ไม่เรา
ได้ยินบ้าง
เอาใส่เองแบบไม่ได้บอกผู้กำกับแล้วก็เอาไมค์ขึ้นมาแล้วก็ร้องเพลงใส่เลย
อ่า อ่านี่แหละค่ะ
จริงเหรอเข้าไปจริงเหรอไม่ใช่เขาทำอย่างนี้จริงเหรอ
จริงๆค่ะจริงๆค่ะคือเขามีอันไหนฉากไหนที่เขาสามารถแสดงความสามารถได้เขาทำตลอดค่ะ
อ๋อ
ใช่อ่า
ใช่ค่ะเป็นการ
เสิร์ฟ
ก่อกระแสค่ะ
แต่เขาบอกว่าถูกตัดออกแล้วตอนที่เธอเอา
<laughs>
ฮะ
มา เขาตัดออกแล้ว
จริงเหรอคะ
ไม่มี
ไม่ได้เอามา
ฝันสลายเลยนะคะ
ไม่มี ไม่ได้อุตส่าห์แต่งตั้งนาน
เออ โดนตัดออกหรือเปล่า
ไม่ตัดออกแน่นอนค่ะเพราะว่า ไม่ตัดออกค่ะเพราะว่าหนูเดินลงบันไดมาไกลอยู่เดินลงไปแล้วก็แบบร้องไปด้วยแต่ว่าเอา
เอออ่า
อ่า
อ้าวแล้วซิงเกิลใหม่ของอาร์มเราจะได้เห็นได้ฟังอะไรกันไหม
เหนื่อย
ได้เห็นแน่นอนค่ะตอนนี้กำลังทำแต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับแม่นะคะอ้าว
อ่า กับมิเชลค่ะ
อ๋อโอเค
บอกว่าให้
แม่
ได้ก็โปรโมท
featuring
มันเป็นเพลงหนู
ได้
ใช่
เดียว
เออเพลงเดียวซิงเกิลเดียวไม่เป็นไร
ก็แม่ featuring ด้วยไง อันนี้ยังไม่ได้อัดไง
หนูขอ หนูขอเป็นเพลงเดี่ยวก่อน
ก็เดี๋ยวเรา เออ
เดี๋ยวมี featuring ด้วย
ตอน
ค่ะ
มิเชลมาด้วยไหมมา feat ไหม
มาค่ะมาค่ะมา feat ด้วยค่ะใช่ค่ะเวลาเขาอัดเพลงหนูไปหาเขาตลอดค่ะ
มา feat ด้วย เออสักท่อนสิ
เพราะว่า
ไม่มีค่ะ
มิเชลสักท่อน
ติด ติดตามดูใน cover ได้ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาให้หนูร้องแค่ประโยคเดียวค่ะ ลองฟังดูได้ค่ะ
ก็ใช่ก็เป็น part ของการร้องเพลงก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง
ค่ะ อามแอะค่ะ อามชุติมาอามแอะค่ะ
ใช
เออ่อ่ะให้ฝากหน่อยต้องก็ฝากบริษัทนี้ไม่มีจำกัดหน่อยครับเราจะได้
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะบริษัทนี้ไม่มีจำกัดนะ
เออ
ค่ะหรือ
คะ
Unlimited Love นะคะ
อันนี้เสร็จแล้วจ้า
ก็ฝากด้วยค่ะสำหรับพวกเราสองคนนะคะ ก็ไปสร้างสีสันให้กับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ับ